สวัสดีครับ วัดบ้านเฮามีงานบุญครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศ งานบุญวัดบ้านเฮาครับ เนื่องในโอกาส ครบรอบวันเกิดของพระเดชพระคุณพระครูธรรมรัตนภิรมย์นะครับหลวงพ่อรุ่นนะครับวัดธรรมรัตน์โพธารามบ้านเฮาครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศครับเดี๋ยวติดตามชมครับ ครับผมบอยวิถีบ้านเฮาครับ ติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับกดติดตามกด Subscribe เพิ่มกำลังใจให้ อย่าลืมติดตามครับ ว่าบ้านเฮามีความเคลื่อนหน้า การมีอยู่จังไหนหรือวิถีบ้านเฮานี่ได้ถ่ายทอด ผ่าน YouTube นะครับจังไหนก็ฝากพี่น้องติดตามเลยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวติดตามเลยครับ บรรยากาศโรงทานครับหลังที่แจกของแล้ว โอ้ถือว่าคนหลายครับ
ในช่วงลำดับต่อไปนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานผู้เกียรตินะครับได้ให้เกียรติในการ ร่วมน้อมถวายพระราชทานให้กับพระคุณเจ้า ที่วัดอร่อยนะครับในช่วง ร่วมในการเป็นประตูผู้บริหารให้ร่วมแจกส่วนกุศล จะเป็นการจัดการถวายพระสถานพระประธานนะครับ เรียนเชิญท่านถวาย พระคุณเจ้าพระสังฆธิการที่จะได้ชมประสถานจำนวนสิบเอ็ดท่านนะครับ
จะ มีการแจกโรงทานครับ
ลำดับแรกนะครับเรียนเชิญท่านนายกอาทิตย์แก้วล่าครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระแก้วเรียนเชิญท่านกำนันสมควรชนะโสภาครับกำนันตำบลพระแก้วเรียนเชิญท่านผู้จัดการสมยศทองเงินผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโนนบ้านสังเรียนเชิญท่านผู้จัดการโกยะจันจาผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนบ้านโนนสะอาดเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สิทธิ์คำมากจากบ้านโพพัฒนาเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ยอดจันทร์นะครับจากบ้านสันติสังนอกเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชัยวัฒน์ โตแก้วนะครับจากบ้านสันติสุขเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ประดิษฐ์คำสุขจากบ้านทุ่งเจริญเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์ทองจากบ้านหนองคูเรียนเชิญคุณสมเกียรติระยะศรีเจ้าภาพดอกถวาย
โอ้ว่าแล้ว ครับโรงทานหลายครับมื้อนี้
ปัจจัยไว้นะครับแล้วก็คุณถนอมสารระยะศรีได้ร่วมในการอนุโมทนาบุญกุศลเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์คำได้บ่อจากบ้านหนองทรายได้ถวายปัจจัยพระคุณเจ้าที่ ให้สถานพระประธานนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชาตรีจากบ้าน
บรรยากาศ
สันติสุขนะครับได้ถวายปัจจัยเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บรรยง
งานบุญครับงานบุญ
จากบ้านหมู่สิบสามบ้านเจริญนะครับเรียนเชิญคุณวัฒนาวิโรจน์นะครับจากสภาวงการบริหารส่วนตำบลบ้านหนองท่านคุณบูชาราวีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
เบิดแล้วครับ แจกเบิดแล้ว
ท่านธวัชชัย
ครับโอ้ยว่าแล้วคนหลายครับ
นายกตำบลพระแก้ว
นะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ
สีหรือ
มีขนมเลยครับ
สีนะครับจากสีสภา
บรรยากาศครับงานวัดบ้านเฮาครับ ปีนี้คนมาหลายครับ
อุทิศหนองคูนะครับเป็นสถานที่เรียนต่างๆ
ผู้ หลายคน
อย่างที่ที่จะเป็นเป็น